แท่นวางแท็บเล็ต แล้วก็โน้ตบุ๊ก Computer Stand Aluminum Alloy คือตอนนี้เพิ่งได้แท็บเล็ตของหัวเว่ยมา ก็เลยต้องการไอ้ตัววางแท็บเล็ตในการใช้งาน อันนี้ซื้อมาใน ในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด อืม มีอะไรใบรับประกัน วัสดุ มีความแข็งแรง ก็อย่างที่เขาระบุไว้ว่าเป็นอลูมิเนียมออนไลน์ อลอย อลูมิเนียมอลอย ต้องโทษทีคนแก่รีวิว เราจะต้องจับเขาแยกออกมา เพื่อให้เป็นแผ่นรองด้านหลังของแท็บเล็ต คือเขาจะกางได้กว้างสุดได้เท่านี้เอง ตรงนี้ก็จะเป็นยาง ยางรองกันกระแทก ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตั้งระยะ ตัวตั้งระยะ เราจะให้เขาตั้งในระยะไหนได้ นี่ เนี่ยเป็นตัวตั้งระยะ แต่ว่า ปุ่มตรงนี้ค่อนข้างจะตื้น การวางเนี่ยถ้าหากว่า ไม่สนิทดีเนี่ยอาจจะมีการ พับ พับได้ อันนี้คือการตั้งในระยะที่ตั้งที่สุดแล้วคือ ประมาณ สี่สิบห้า องศา เนี่ยพอขยับหน่อยขาตั้งด้านหลังเขาก็จะหลุด เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในการใช้งาน ในการใช้งาน คือเขาจะไม่ได้มีตัว ตัว ตัวล็อกที่แน่นหนาเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า เอาไอ้เจ้าตุ่มๆเนี่ยลงรู พอลงรูแล้วเนี่ยในการขยับเขาจะขยับได้ คือพอยกปุ๊บหลุดเลยอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ต้องระวังในการใช้งานเจ้าขาตั้งกล้องตัวนี้ด้วย นี่ค่ะ ระยะที่กว้างของเขาประมาณนี้ อันนี้คือระยะกว้างสุด อืม ในการเก็บ อืม พกพาไปไหนสะดวก เป็นวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรง จบการรีวิว ขาตั้งแท็บเล็ตแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม